ความรักของพ่อครูทำให้ ดิฉันเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ก็ ทำให้เราได้พัฒนาที่จะตามพ่อครูไปให้ได้อะค่ะก็อย่างเช่นทำให้ร่างกายให้แข็งแรงตื่นขึ้นมาฟังธรรมเสร็จก็ ไม่ฝึกลมปราณก็ไปออกเดินค่ะ แล้วก็พยายามที่จะ อีกอย่างก็คือพยายามพัฒนาในด้านปรมัตถ์ก็คือการฟังธรรมให้เยอะขึ้น หรือว่า คือไปฟังธรรมทั้งพ่อครูและทั้งทำวัดเช้าทั้งย่อยธรรมะแล้วก็อ่านหนังสือค่ะมีเวลาเล็กเวลาน้อยจะอ่านหนังสือพยายามตัดรายการที่มันไม่เหมาะสมออกอ่ะมันไร้สาระออกแล้วก็เพิ่มเวลาอ่านหนังสือให้มากขึ้นค่ะก็รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะมันทำให้เราได้อยู่กับหมู่กลุ่มไป แม้ จะมี การ ไม่ได้สมใจเราการขัดใจเราบ้างเนี่ย แต่เราก็ต้อง อยู่กับหมู่กลุ่มนี้ให้ได้การอยู่เนี่ยก็คือการขัดเกลานั่นเองการขัดเกลาเนี่ยทำให้เราเนี่ยสะอาดขึ้นหรือว่ากิเลสเนี่ยมันหมดไปให้มากขึ้น ทำให้เราเนี่ย ได้ก้าวในทางธรรมแล้วก็มั่นคงและยั่งยืนขึ้นที่จะ อยู่ในเส้นทางสายนี้ค่ะที่จะ ไปให้ถึงที่สุดนะคะ